แบมแบม GOT7 นะคะศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยที่ตอนนี้กำลังมีผลงานให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงนะคะกับนิตยสารแพรวนะคะ ซึ่งก็ได้เปิดขายในจีน และทำยอดขายได้กว่า 10,000 เล่มภายในไม่กี่ชั่วโมงค่ะ วันนี้นะคะ 29 กันยายน 63 นะคะ เวลา 12นาฬิกา16 นาทีนะคะ นิตยสารแพรวนะคะ ฉบับปกแบมแบม GOT7 ก็ได้เปิดขายรอบ presale ในจีนให้แฟนๆ ได้สั่งซื้อกันก่อนที่จะได้อ่านพร้อมๆกันนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งก็จะมาในรูปแบบนิตยสารอิเล็กทรอนิกส์นะคะคุณผู้ชม และยังมีกิมมิกน่ารักน่ารักให้แฟนๆ ได้ร่วมสนุกกับการสั่งซื้อครั้งนี้นะคะ กับ mission ที่จะปลดล็อกตามยอดสั่งซื้อ หากยอดสั่งซื้อครบตามเป้าที่วางไว้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ยอดสั่งซื้อครบ 2,000 เล่ม ปล่อยรูปที่ไม่อยู่ในนิตยสาร 1 รูป ยอดสั่งซื้อครบ 3,000 เล่ม ปล่อยคลิปเบื้องหลังการถ่ายปกนิตยสารนะคะ ยอดสั่งซื้อครบ 5,200 เล่มนะคะ ขึ้นปกโฆษณา นิตยสาร 52 ป้ายในกวางโจว ว้าว และยอดสั่งซื้อครบ 7,000 เล่ม บริจาคให้กับยูนิเซฟนะคะ และยอดสั่งซื้อครบ 10,000 เล่มค่ะ โฆษณานิตยสารผ่าน Tencent นะคะ และแน่นอนว่าแฟนๆ ก็ได้สั่งซื้อจนยอดขายครบ 10,000 เล่มนะคะ ภายในเวลาไม่ถึง 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ และในตอนนี้นะคะ ยอดขายก็ได้ทะลุไปแล้วกว่า 14,500 เล่ม ทาง Have Fun Entertainment นะคะ หรือผู้จัดขายนิตยสารได้แจ้งไว้แล้วว่า จะเริ่มทำ mission ดังกล่าวในช่วงที่นิตยสารเปิดขายอย่างเป็นทางการ ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ และนี่ก็คือรูปฉลองครบรอบยอดขาย 10,000 เล่มจาก Have Fun Entertainment